Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้นะเรามาดูดวงกันนะคะว่าช่วงเวลาที่ดาวเกตุจะยกเข้าสู่ราศีมิถุนประจำวันที่ 19 เดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์นะคะพลังงานดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมค่ะชาวกันย์ขาอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอยากให้ทุกท่านนั้นได้เก็บรับพลังงานในสิ่งที่ดีทุกๆประการเลยเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะพลังงานของชาวกันย์ประจำนะคะช่วงวันที่ 19 กรกฎาคมนี้มีพลังงานความเป็น Judgment มา Judgment เนี่ยชาวกันย์นะคะคุณมีโอกาสที่กำลังจะได้รับข่าวดีการประกาศข่าวดีหรือว่าสิ่งใดที่คุณตั้งใจทำมาโดยตลอดผลลัพธ์ของความสำเร็จนะคะการถูกประกาศข่าวดีการได้รับประกาศการที่เราจะมีชัยชนะนะคะหรือว่าสิ่งที่ทำเนี่ยผลลัพธ์ต่างๆมันจะเป็นที่ประจักษ์จนทำให้คุณเองก็รู้สึกว่าเรามาไกลเกินฝันทุกอย่างผลลัพธ์มันไกลเกินคาดกว่าที่เราพิจารณาเอาไว้นะคะแต่เดวิลนะมันบ่งบอกว่าใครก็ตามนะคะที่อาจจะคิดลบคิดร้ายกับคุณนะคะหรือว่าใครก็ตามที่กำลังอยู่ในช่วงของการแข่งขันการสอบการแข่งขันการทำธุรกิจการค้าขายต่างๆที่มันอาจจะอยู่บนพื้นฐานของคนที่กำลังจับตามองหรือมีคู่แข่งเยอะแยะมากมายที่อยู่รายล้อมตัวคุณเนี่ยรวมไปถึงนะคะใครที่ทำอะไรก็ตามที่เรารู้สึกได้ว่า อยู่ในจุดที่มันจะต้องดิ้นรนอยู่ในจุดที่จะต้องเอาชนะนะคะจะต้องพยายามไปให้ได้เป็นผู้ได้รับชัยชนะเนาะยิ่งใครที่กำลังอยู่ในช่วงการสอบ นะคะการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งบ่งบอกเลยว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นและเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงเอาชนะคู่แข่งนะคะกลับมามีความโดดเด่นกลับมามีตัวตนได้หรือใครนะคะที่ทำกิจการส่วนตัวแล้วรู้สึกว่ามันมีคนกำลังจับผิดจับตามองมีคนใส่ร้ายคุณอาจจะไม่ได้ใส่ร้ายคุณแต่ว่าเราทำอะไรที่มันเหมือนเหมือนกันเนาะมันเป็นคู่แข่ง ทางธุรกิจเนี่ยนะคะก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทสิ่งที่คุณพยายามสามารถที่จะเอาชนะนะคะมาเป็นที่หนึ่งในวงการหรือว่ามาเป็นตัวท็อปนะคะขายถ้ามีคู่แข่งเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าการแข่งขันทางธุรกิจการทำอะไรก็ตามเนี่ยค่ะมันไม่ใช่มีเพียงแต่เราเพียงคนเดียวที่ทำเนาะทุกคนก็มีเป้าหมายนะคะที่มันอาจจะเป็นเป้าหมายเดียวกันกับคุณแต่พลังงานของชาวราศีกันย์เนี่ยมันบ่งบอกว่าคุณเนี่ยจะมาเป็นที่หนึ่งนะคะมาเป็นที่หนึ่งในวงการกำลังจะมีแสงสว่างมีออร่านะคะที่เปล่งประกายมาที่คุณนะทำให้คุณก็จะรู้สึกได้ถึงการได้รับชัยชนะนะคะความโชคดีความสำเร็จจะเกิดขึ้นนะคะพลังงานของ Temperance เกิดขึ้นบางท่านเนี่ยเราเห็นได้ถึงการเปลี่ยนแปลงนะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยบางท่านเนี่ยเติบโตแบบไม่ทันตั้งตัวกิจการเนี่ยปังนะมีโอกาสที่เขาเรียกว่าขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าจนสามารถที่จะเอาชนะคนที่เขาอยู่มาก่อนนะเอาชนะเจ้าถิ่นเจ้าเก่าเจ้าเดิมได้นะคะหรือใครนะ ที่มาทำกิจการอะไรก็ตามนะคะต่อจากครอบครัวนะจากเดิมที่เราอาจจะรู้สึกว่าครอบครัวไว้ทำไว้ดีอยู่แล้วมันก็บ่งบอกว่าพอคุณเข้ามาสานต่อเนี่ยคือคุณสามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้นะใครที่อยู่ในช่วงการทำงานนะทำแล้วมันมีคู่แข่งทำแล้วก็มีคนกำลังจับผิดเราอยู่ก็บ่งบอกว่าความสามารถของคุณนั่นแหละนะที่เราจะเหมือนฟุกโชคช่วยนะความสามารถของคุณด้วยที่ทำออกมาแล้วทุกอย่างมันได้ perfect สมบูรณ์เกินคาดจนผลลัพธ์เป็นที่ประจักษ์นะคะได้รับการชื่นชมมีคนเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวคุณเกิดขึ้นนะ พลังงานของชาวราศีกันขาเป็นอย่างไรกันต่อไปนะคะ มีพลังงานแห่งความเป็นเก้าเหรียญเกิดขึ้นชีวิตช่วงนี้คุณจะมีความสุขมากขึ้น ชีวิตช่วงนี้คุณจะรู้สึกได้ว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันเข้ามาง่ายๆโดยที่คุณแทบจะไม่ต้องดิ้นรนเลยนะความโชคดีโอกาสความสำเร็จพุ่งเข้าหาคุณอย่างต่อเนื่องนะคะ ราชาไม้เท้าในบางท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง แบบที่คุณเองอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนว่าคุณจะเป็นผู้ถูกเลือกนะชาวการค้าจากเดิมที่เราก็รู้สึกว่า ในสิ่งที่เราทำเราก็เต็มที่ที่สุดแหละ เราทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเนี่ยค่ะอย่างสมบูรณ์แบบแต่มันกลายเป็นว่าเนี่ยความสามารถหรือว่าความตั้งใจของคุณที่คุณทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการทำเนี่ยมันทำให้ไปเข้าตากรรมการเนี่ยเจ้านายหัวหน้างานนะเขาก็รู้สึกว่าเห็นถึงศักยภาพของคุณนะอาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้เป็นหัวหน้างานได้เป็นเจ้านายนะคะได้บทบาทของการมีภาวะเป็นผู้นำแบบที่คุณเองไม่ทันตั้งตัวนะหรือใครอยู่ในช่วงของการสอบบางทีเราอาจจะ สอบมาเยอะแล้วนะสอบมาหลายสนามแล้วก็จริงนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้มีความมั่นใจนะว่าเราจะทำมันออกมาได้ดีก็กลายเป็นว่าเนี่ยค่ะความสามารถของคุณเนี่ยมันจะเป็นที่ประจักษ์นะสิ่งที่คุณทำมาประสบการณ์ที่คุณสะสมมาเนี่ยค่ะวันนี้เนี่ยจะมีคนเห็นคุณค่าและเห็นความสำเร็จความสามารถในตัวคุณพร้อมที่จะมอบโอกาสที่สำคัญให้กับคุณเกิดขึ้นนะคะแบบที่คุณเองเนี่ยรู้สึกว่าไม่คิดว่าชีวิตจะมีวันนี้นะไม่คิดว่าชีวิตจะมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะหรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำงานประจำ อยากที่จะทำงานประจำมานานแต่ว่า ขอโทษทีค่ะอยากที่จะทำงานธุรกิจส่วนตัวมานานแต่ว่าก็อาจจะด้วยปัจจัยต่างๆนะคะที่มันไม่ได้เอื้ออำนวยไม่ได้สนับสนุนมาในเวลานี้นะคะมันบ่งบอกว่าดวงชะตาจะพลัดให้คุณได้ไปเจอกับจุดเปลี่ยนนะคะเจอกับไอเดียใหม่ๆเจอกับความรู้ใหม่ๆเจอกับคนที่เรารู้สึกว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ชั้นครูให้กับคุณได้นะคะคอยแนะนำบอกสอนให้กับคุณนะคะหรือว่าให้ประสบการณ์นะแนะนำแนวทางคุณเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยได้มีความมั่นใจมากขึ้นเพื่อที่จะได้ลงมือทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราปรารถนาเราตั้งใจทำสิ่งนี้มานานแต่เรารอคอยแค่จังหวะเวลา มันถึงเวลาแล้วค่ะชาวกันค่ะที่เวลานะคะแล้วก็โชคชะตาแล้วก็ความโชคดีโอกาสต่างๆมันเข้ามาในเวลาเดียวกันนะนับตั้งแต่วันที่19กรกฎาคมนี้เนี่ยการได้ทำตามความฝันการประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราปรารถนาจะได้นะคะมาครอบครองในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ในทุกๆประการเกิดขึ้นอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันยากมันท้าทายคุณไม่เคยคิดมาก่อนว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตคุณจะมีวันนี้บอกเลยว่าชาวกันขาคุณจะได้รับความโชคดีนี้นะ สำหรับใครนะคะที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการเตรียมความพร้อมนะหรือว่ากำลังมองหาลู่ทางที่จะไปทำงานกับชาวต่างชาติทำงานกับองค์กรระดับประเทศหรือว่าเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนจากเดิมที่เรารู้สึกเราพยายามมาก่อนนะที่ผ่านมาเนี่ยชาวกันคุณอาจจะพยายามมากๆเลยแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีโอกาสไม่ได้มีจุดเปลี่ยนไม่ได้มีโอกาสที่ดีนะคะในการได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง มาในเวลานี้นะจะบอกว่าชาวกันขาทุกอย่างมันเหมือนฟ้าลิขิตมาแล้วนะว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะคะจากที่ไม่เคยเห็นภาพตัวเองอาจจะมีจินตนาการแต่รู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากมันไกลเกินความฝัน แต่ทุกอย่างเนี่ยความฝันมันจะเป็นจริงแล้วนะคะทุกสิ่งที่คุณปรารถนาในทุกๆประการเนี่ยมันกำลังจะเป็นจริงนะคะโอกาสในเรื่องของการประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานแบบก้าวกระโดดเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนมากที่สุดในช่วงเวลานี้แต่เรื่องเงินเรื่องความรักเอาจริงๆเนี่ยยังไม่เห็นว่ามันโดดเด่นมากนักนะคะเรื่องเงินเรื่องความรักอะอยากจะบอกว่าชาวกันขาใครที่กำลังตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราเองมีความเขาเรียกว่ามีความสงสัยเนาะว่าคนรักเนี่ยอาจจะมีตัวเลือกอื่นหรือเปล่ามีกิ๊กไหมมีชู้ไหมอะไรประมาณนั้นฟ้ามันก็จะดลบันดาลให้คุณได้เห็นภาพถึงความเป็นจริงและความจริงทุกอย่างจะถูกเปิดเผยเซนส์ลางสังหรณ์ใดเนี่ยที่คุณรู้สึกตังหงิดใจมันก็บ่งบอกว่านะมันจะทำให้คุณได้ไปพบเจอกับความจริงนะคะว่าเขามีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นหรืออาจจะมีความลับอะไรที่เขาไม่ได้บอกคุณไม่ได้เปิดใจคุยกับคุณหรือเปล่านะคะบางท่านไม่ใช่เป็นเรื่องของมือที่3แต่อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวบริวารการช่วยเหลือครอบครัวหรือว่าการนะคะที่คู่ชีวิตอาจจะมีเอาเงินเอาทองหรือเอาทรัพย์สินอะไรต่างๆไปให้คนอื่นยืมแต่ว่าไม่ยอมบอกคุณมันก็บ่งบอกว่าเนี่ยแหละค่ะถึงเวลาแล้วนะคะที่ความจริงทุกอย่างจะถูกเปิดเผยให้คุณรับรู้ว่าใครที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจกับคุณนะคะก็จะได้รับรู้ความจริงนะว่าจะไปต่อหรือว่าจะพออภัยโอกาสกันได้มันก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคุณนะคะชาวกันขา หรือใครที่โสดอยู่เนี่ยมันบ่งบอกว่าพลังงานของคนโสดนะ คุณจะได้พบเจอกับความรักที่ดีนะคะ หรือใครที่ไม่จริงใจเนี่ยมันเหมือนกับฟ้าจะเปิดทางเปิดตานะเปิดตาที่3ให้คุณได้รับรู้ว่าคนคนนี้เป็นคนไม่จริงใจ คนคนนี้เป็นคนที่มีคู่มีเจ้าของอยู่แล้ว จะทำให้คุณได้รับรู้และทำให้คุณได้หลุดพ้นเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าใครที่เข้ามาเพื่อที่จะมาหลอกหวังผลประโยชน์ หลอกหวังพึ่งพาคุณนะคะ ก็บ่งบอกว่าทุกอย่างจะเปิดเผย ทุกอย่างจะปรากฏทำให้คุณไม่ได้หลงอยู่ในช่วงเวลาแห่งความรักที่มันจะเป็นความรักที่เป็นบุญกรรมนะคะ จะไม่ได้ติดอยู่ในกับดักความสัมพันธ์ที่จะทำให้คุณเป็นทุกข์ในระยะเวลาที่นาน จะทำให้คุณสามารถเหมือนเห็นลู่ทางในการเอาตัวเองออกมาจากความทรมานหรือจากคนที่ไม่จริงใจนะคะ หรือบางท่านเนาะเขาก็อาจจะไม่ได้มาหลอกมาเจตนาอะไรที่ไม่ดีกับคุณ แต่บางทีนะเขาอาจจะตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาก็อยู่ในช่วงที่จะเลือกใครดีนะคะ หรือว่า คุยกับคุณแล้วมันก็สบายใจ คุยกับคุณแล้วเหมือนคุณเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจให้กับเขา แต่เขายังไม่ได้มองไปอนาคตนะคะว่าเขาจะเอาอย่างไรต่อไป มันเหมือนกับว่า มันเสียเวลาเนาะ ถ้าใครที่จะเป็นความรักแล้วทำให้คุณรู้สึกเสียเวลาชีวิต เสียเวลาความรู้สึก แต่สุดท้ายมันอาจจะไม่ได้ลงเอย มันอาจจะเข้ากันไม่ได้ หรือมันไม่ใช่ มันก็ถึงเวลานะคะที่ชาวกันกำลังจะหลุดพ้นจากอะไรก็ตาม ที่จะทำให้คุณต้องรู้สึกว่าเสียเวลา ชีวิตในช่วงเวลาที่ดาวเกตยกเข้าสู่มิถุนเนี่ย มันบ่งบอกว่าทุกอย่างเนี่ยจะเป็นกิจจลักษณะ ทุกอย่างจะเป็นความจริงเนี่ยนะคะ ความฝันจะเป็นความจริง หรืออะไรก็ตามที่มันยังเป็นความฝัน มันยังเป็นความสับสน ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอก หรือแบบเราหลอกตัวเองไหม เรารู้สึกอย่างไร มันก็จะเหมือนทำให้เราเนี่ย พบเจอกับแสงสว่างหนทางที่เราจะกลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาอยู่กับความจริง ยอมรับความจริง เพื่อที่จะเลือกในเส้นทางที่ถูกต้องโดยที่จะไม่ต้องมาเสียเวลากับสิ่งที่มันจะทำให้คุณบั่นทอนเช่นนี้นะคะ มีพลังงานของการที่คุณกำลังจะกลับมามีความสุขเกิดขึ้นอีกครั้งนะ กลับมาอยู่เคียงข้างกับคนที่เขารักคุณและคุณรักเขานะคะ ใครที่เผชิญกับความ สับสนหัวใจวาวุ่นใจมานานนะ ทุกอย่างมันจะไปในทิศทางที่ดี พลังงานของการได้เริ่มต้นกิจการใหม่ การได้ทำงานใหม่ๆ การได้รับบทบาทหน้าที่ใหม่ๆ เนี่ยค่ะ มีความรับผิดชอบใหม่ๆนะ เข้ามาในชีวิตคุณ การประสบความสำเร็จ บางท่านมีโอกาสได้บรรจุงานราชการ บางท่านมีโอกาสที่จะได้เนี่ยค่ะ โยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนไปต่างประเทศอยู่ในจุดที่เราเองก็ได้สานฝันเนาะ หรือว่าความฝันเป็นจริงก็จะเกิดขึ้นในทุกๆประการเกิดขึ้นนะคะ ชาวกันขา เรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณแล้วตัวคุณเองนะ จะบอกว่า พลังงานของชาวกันเนี่ยคุณก็ดูมีสติด้วยเช่นเดียวกันนะคะกับสิ่งที่กำลังเป็นสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ต่างๆ คือพลังงานดีมากๆนะคะ เราก็เหมือนเราจะรู้ตัวรู้ตนเนี่ยเราก็รู้พื้นเพนะรู้กำพืชรู้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับปัจจุบันจนเราสามารถเดินได้ถูกทาง เมื่อเราเดินได้ถูกทางความโชคดีดวงดี ความสำเร็จการรู้ว่าเรามีศักยภาพพอกับการที่เราจะพบเจอคนดีๆ หรือเรามีความสามารถพอกับการที่จะได้อยู่ในบทบาทของการเป็นผู้นำการมีโอกาสได้ทำธุรกิจส่วนตัวหรือการทำอะไรแล้ว มันประสบความสำเร็จเติบโตคือเราจะภูมิใจในตัวเองมากขึ้นทำให้เรามีความสุขมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวกันทุกๆท่านนะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะคะสำหรับการรับชมแล้วก็การติดตาม ใครนะคะที่รู้สึกว่าชอบในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ กดไลค์กด Subscribe นะ แล้วก็กดติดตามเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวไฮจะมาลงคลิปวิดีโอดูดวงให้ในทุกๆวันนะอัปเดตทุกๆวันทุกๆราศีเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับไฮด้วยนะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม ใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดเอาไว้ให้นะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Instagram นะคะ จะมีอัปเดตดวงรายวันในทุกๆวันเลยนะคะ หรือ Line นะคะ Line แอดที่จะแปะเอาไว้ในหน้าคลิปวิดีโอนี้นะคะ @hytarott มีแอดด้วยนะคะ ติดตามกันเข้ามาได้เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวมันจะเจาะจงละเอียดและแม่นยำมากกว่า วันนี้สวัสดีค่ะ